คุณผู้ชมคะเวลาคุณผู้ชมจะไปเที่ยวที่ไหนแล้วต้องการจะจองที่พักเคยไหมคะที่จองไปแล้วไม่ตรงปกหรือจองไปแล้วเจอมิจฉาชีพบ้างไม่มีที่พักจริงๆเราเสียเงินไปแล้วเราจะทำยังไงต้องบอกเลยค่ะว่าคราวนี้เรามีการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดจากทางกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติพูดคุยจากคุณณัฐธิราแพงคุณนะคะรองอธิบดีกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นภาพลักษณ์ของประเทศไทยไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวไทยนักท่องเที่ยวต่างชาติอีกนะคะถ้าเผื่อว่าไปเจอโดนหลอกโดนอะไรมานี่กลายเป็นเสียชื่อเสียงของประเทศไทยไปเลยดังนั้นกรมการท่องเที่ยวตอนนี้รับอาสาเป็นเจ้าภาพในการแก้ปัญหาตรงนี้แล้วดังนั้นค่ะท่านประชาชนก็เลยอยากรู้แล้วค่ะว่าวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือประชาชนในการที่จะดูว่าเอ๊ะที่พักที่เราจะจองอันนี้เนี่ยเพจนี้มันถูกต้องหรือเปล่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าหรือเป็นของจริงทำยังไงคะ
คือทางกรมการท่องเที่ยวของเราเองนะคะได้จัดทำเว็บไซต์นะคะที่เรียกว่า CheckInnSure นะคะตรงนี้เป็นเว็บไซต์ที่ทางนักท่องเที่ยวสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะจองที่พักนะคะ
อ๋อคำว่า
ค่ะ
in ก็คือ INN
ค่ะใช่
แปลว่าที่พักแปลว่าโรงแรมนะคะมันจะล้อไปกับคำว่าเช็คอินนั่นแหละนะคะจำง่ายๆค่ะ
ค่ะ
CheckInnSure โอ้แต่ว่าท่านรองคะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะคะอื่นๆที่เขาแนะนำเรื่องของที่พักโรงแรมเหมือนกันอย่าง CheckInnSure นี่มีความแตกต่างหรือมีความโดดเด่นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับในส่วนของ CheckInnSure นะคะก็นำเรียนไปแล้วนะคะว่าเป็นการตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะจองที่พักนะคะซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะที่ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยที่ดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็ตรงนี้ข้อมูลส่วนใหญ่ก็ได้มาจากภาครัฐหน่วยงานภาครัฐนะคะนอกจากนี้นะคะในส่วนตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นการเชื่อมโยงกับ ที่พักที่ได้รับรองมาตรฐานจากของกรมการท่องเที่ยวนะคะมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเป็นเว็บไซต์ที่สามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายข้อมูลสะดวกรวดเร็วนะคะ
ค่ะ ค่ะสมมุติว่าก่อนอยากไปพัทยา
ค่ะ
search ขึ้นมาว่ามีชื่อโรงแรมไหนหรือที่พักไหนที่เป็นไปตามที่ท่านรองอธิบดีท่านบอกว่า ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
นะคะตรงตามมาตรฐานก็จะขึ้นรายชื่อที่พักมาเท่านั้นไม่พอยังจะมีเบอร์ติดต่อ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มีช่องทางที่จะไปจองที่พักที่ถูกต้องไม่เจอมิจฉาชีพแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
แบบนั้นเลย
ตรงนี้เนี่ย มั่นใจได้นะคะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้จองที่พักเนี่ยได้รับบริการที่ดีและอีกอย่างนึงก็เป็นการส่งเสริมให้กับผู้ประกอบการที่พักที่ดำเนินการธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะค่ะ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าทางกรมการท่องเที่ยวเนี่ยจะให้เป็นในส่วนของข้อมูลเท่านั้นใช่ไหมคะไม่เกี่ยวกับโปรโมชั่นหรืออะไรอันนั้นไปตามหากันเองกับทางโรงแรมหรือที่พักแต่เราจะลิงก์ค่ะจะลิงก์ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
Facebook เว็บไซต์ต่างๆที่จะไปสู่การจองที่พักหรือโรงแรมนั้นได้อย่างถูกต้องไม่โดนหลอกอย่างนี้รู้สึกอุ่นใจขึ้นเลยนะคะทีนี้มาดูเรื่องของกลุ่มเป้าหมายกันหน่อยค่ะท่านคะว่า
ค่ะ
ตัวเว็บไซต์เนี้ย CheckInnSure เราเน้นไปที่กลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหนบ้างคะ
คือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยคือเราเน้นทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติด้วยนะคะที่คนไหนที่ต้องการที่จะวางแผนการเดินทางที่จะจองที่พักในประเทศไทยเราอะค่ะ
ค่ะ นะคะก็ทั้งสองกลุ่มเลยนะคะที่จะให้เขาไม่โดนหลอกกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นภาพลักษณ์เป็นหน้าตาของประเทศไทย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะคะก็ดังนั้นมั่นใจมากเลยสำหรับคนที่จะไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในประเทศไทยแล้วต้องการจะจองที่พักนะคะทีนี้เห็นบอกว่านอกจากจะช่วยทางฝั่งของนักท่องเที่ยวแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราเองก็มีการช่วยเหลือผู้ประกอบการกับแอปพลิเคชันที่จัดทำขึ้นมาเหมือนกันใช่ไหมคะท่าน
ถูกต้อง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นั่นก็คือ
คือเรามีแอปพลิเคชันThai Quality Assessment นะคะซึ่งตัวนี้จะเป็นระบบการประเมินตนเองของการตรวจประเมินและรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยนะคะอันนี้ก็เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการที่ต้องการที่จะประเมินตัวเองในการเข้าสู่ระบบมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องระบบ
อื ม ค่ะ อ๋อ
การรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวนะคะก็จะเป็นกลไกสำคัญที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวในเรื่องของคุณภาพการบริการต่างๆใน
ค่ะ
ทั่วประเทศไทยของเรานะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยเป็นธรรมและในเรื่องของการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นการยกระดับการท่องเที่ยวของประเทศอย่างเป็นระบบนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ของเราเองประเทศไทยเราเองนะคะในเรื่องของการรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวของเราเนี่ยยังต้องมีการปรับปรุงให้ทันสมัยนะคะโปร่งใสเชื่อถือสามารถตรวจสอบได้นะคะเพื่อยกระดับให้สู่มาตรฐานสากลค่ะ
อืม อืม ดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปที่ใดแล้วเราเห็นใบที่รับรองมาตรฐานของผู้ประกอบการของที่พักโรงแรมนั้นเนี่ยนะคะแปะอยู่ที่สถานที่นั้นเราก็จะรู้สึกอุ่นใจขึ้นคือก่อนที่จะไปได้รับใบแบบนั้นเราต้องลองประเมินตัวเองแบบนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ ว่าเราตามในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของพนักงานในเรื่องของการบริการในเรื่องของความปลอดภัย
ถูกต้องค่ะ
นะคะตามบันไดหนีไฟเครื่องดับเพลิงอะไรต่างๆคุณมีครบทุกมุมอะไรแบบนี้หรือเปล่าถ้าครบแล้วคุณจะดำเนินการในเรื่องของการไปขอใบรับรองเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะเพราะว่าหมายความว่าคือผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องประเมินตัวเองก่อนใช้แอปพลิเคชันตัวเนี้ยประเมินตัวเอง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่คุณจะไป ดำเนินการให้ทางกรมการท่องเที่ยวเนี่ยประเมินเพื่อออกใบรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยนะคะซึ่งในการประเมินตัวนี้เนี่ยทางกรมการท่องเที่ยวก็จะมีหน่วยที่มา
อ๋อ
เข้าชื่อกับกรมการท่องเที่ยวเป็นหน่วยประเมินเขาเรียกว่า CB หรือว่า
ค่ะ ค่ะ
Certified Body นะคะในการที่ประเมินตรงนี้ค่ะก็จะออกใบรับรองให้ในที่สุดค่ะ
อา โอ้อันนี้ก็จะง่ายขึ้นสำหรับผู้ประกอบการด้วยนะคะยิ่งจะสนับสนุนทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมีผู้ไว้วางใจแล้วก็อยากจะพักที่พักของท่านมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้เหมาะกับผู้ประกอบการกลุ่มไหนคะ
จริงๆแล้วตรงนี้ก็เหมาะกับผู้ประกอบการที่ ดำเนินการเกี่ยวกับที่พักโรงแรมต่างๆหรือว่าในส่วนของกิจกรรมการท่องเที่ยวต่างๆสามารถที่จะดำเนินการ ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะคะซึ่งสำหรับการรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยนะคะ ในส่วนของกรมการท่องเที่ยวนะคะจะมีอายุในการรับรองมาตรฐานนี้3ปีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งผู้ประกอบการนี่จะต้องพอครบ3ปีเสร็จจะต้องมาดำเนินการเนี่ยขอรับรองใหม่นะคะซึ่งค่ะในเบื้องต้นก็สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันไทย Quality Assessment นะคะประเมินตนเองก่อนนะคะหลังจากนั้นก็ถึงจะ ดำเนินการขอเพื่อที่จะรับรองในต่อไปเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องนะคะค่ะ
ค่ะนี่ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นความอุ่นใจนะคะของประชาชนด้วยในการที่จะไปที่พักที่ได้รับการรับรองมาตรฐานอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะดังนั้นค่ะในเมื่อทางกรมการท่องเที่ยวมาลุยในเรื่องของแพลตฟอร์มออนไลน์กันทั้ง2แพลตฟอร์มแล้วไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์
ค่ะ
CheckInnSure ที่ช่วยทางด้านของนักท่องเที่ยวหรือว่าทางแอปพลิเคชันที่ช่วยทางด้านของผู้ประกอบการ2ตัวนี้เราดาวน์โหลดได้แล้วหรือยังหรือว่าสามารถที่จะเข้าไปใช้บริการได้แล้วหรือยังคะท่าน
ค่ะ ค่ะในส่วนของเว็บไซต์ CheckInnSure นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปชมได้ที่ http checkinsure.dot.go.th นะคะแล้วในส่วนของแอปพลิเคชันไทย
ค่ะ Quality Assessment
Quality Assessment นะคะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้แล้วในวันนี้ในที่ App Store แล้วก็ Play Store นะคะค่ะ
โอ้โฮสะดวกสบายมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือการทำธุรกิจในยุคปัจจุบันนี้มีหลายองค์กรในการที่จะสนับสนุนกรมการท่องเที่ยวเองเป็นหนึ่งในองค์กรที่จะสนับสนุนเรื่องนี้เช่นเดียวกันสุดท้ายนี้อยากจะให้ท่านรองอธิบดีค่ะท่านฝากถึง2แพลตฟอร์มนี้ให้กับประชาชนหน่อยไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของนักท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะ ดูเรื่องของการกลัวโดนหลอกหรือว่าจะเช็คว่าที่นี่เนี่ยสมควรที่จะไปพักจริงหรือไม่ตามเพจนี้จริงหรือไม่ของจริงเป็นยังไงกับทางผู้ประกอบการจะเช็คและประเมินตัวเองก่อนที่จะไปขอใบรับรองมาตรฐานอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะในส่วนของนักท่องเที่ยวที่ต้องการที่จะจองที่พักนะคะ เช็คก่อนชัวร์นะคะที่ CheckInnSure นะคะค่ะก็จะได้รับ ที่พักที่คุณสามารถที่จะได้รับบริการที่ดีแล้วก็มั่นใจอุ่นใจและปลอดภัยนะคะแล้วก็ในส่วนของผู้ประกอบการที่ต้องการที่จะ ได้ใบรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวของไทยนะคะก็สามารถที่จะประเมินตนเองได้ก่อนนะคะที่Thai Quality Assessment นะคะเพื่อที่จะประเมินตัวเองนะคะเพื่อจะได้ ปรับปรุงตัวเองให้ธุรกิจของตัวเองสามารถจะโดดเด่นและก็เชื่อถือได้ค่ะ
ค่ะโอ้โหก็เรียกได้ว่าทางกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาช่วยดูแลทั้งสองฝั่งดูแลทั้งฝั่งของนักท่องเที่ยวเองนะคะและทางฝั่งของผู้ประกอบการเองด้วยนะคะวันนี้ต้องบอกว่าต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะที่ให้เกียรติมากับรายการของเรานะคะคุณณธิราแพงคุณรองอธิบดีกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอบคุณค่ะ